กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว yulgang ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MamMoth YTJ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ถือว่าเป็นรีวิวแล้วกันนะครับ มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัดหินนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก็กดตรงนี้เลื่อนออกมานะครับ ก็จะมีกิจกรรมตัดหินนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับผมก็จะลองรีวิวให้ดูแล้วกันครับว่า100 ครั้งนะครับ ผมจะตัดแบบธรรมดานะครับ ทองก็จะไม่ได้ตัดเนาะ ก็ได้ลองตัดไปแล้ว20 ครั้งได้ครับน่าจะประมาณนี้เนาะก็ได้หินมาค่อนข้างถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า100 ครั้งเนี่ยครับมันจะคุ้มสำหรับการที่เราเสียเงินไปหรือเปล่านะครับ เท่าที่ผมลองตัดไปนะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 ครั้งเนาะผมก็ได้พวกหินพิษนะครับ แล้วก็ได้หินลมนะครับ มา2ก้อนนะมาก้อนเดียวเดี๋ยวหินพิษ2ก้อนนะครับ ล็อก1ไม่ล็อก1นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีวันอาทิตย์แล้วก็วันไหนวะวันศุกร์หรือวันเสาร์วะน่าจะอาทิตย์นะครับ อีกวันหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนจะ2วันอาทิตย์ละ2วันปะน่าจะใช่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีทั้งแบบใช้เหรียญรูนะครับ แล้วก็ใช้ทองนะครับ ก็10 ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้เหรียญอันนี้มา1อันนะครับ คะแนนตัดหินนะครับสำหรับการใช้เป็นทองเนาะถ้าเราครบ100นะครับ เราสามารถไปแลกคะแนนได้นะครับสำหรับคนใช้ทองนะครับ ก็จะมีพวกหินกายทองนะครับ แล้วก็หินหยกเย็นนะครับ สามารถมาแลกได้นะครับ100อันนะครับ สะสมครบ100นะครับ โอเคครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นเหรียญรูธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดเลยแล้วกันเนาะผมจะซื้อทีละ50ก่อนแล้วกันครับสำหรับราคานะครับ ก็อยู่ที่ 1,000 นะครับ ต่อ1ครั้งไปครับ ครั้งแรกครับ10 ครั้งครับ ได้หินลมมา1ก้อนนะครับ แล้วก็หินชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นหินอัปเกรดเมื่อกี้นี้ดูไม่ทันเดี๋ยวเรามาดูในกระเป๋าอีกทีครับ10 ครั้งแรกครับ ได้เป็นหินอัปเกรดนะครับ หินเสริมพลังนะครับ มา3ก้อน แล้วก็หินอะไรนะเมื่อกี้นี้ หินลมปะหินลมครับ หินลมไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันครับ มันไวเกินนะโอเคไปต่อเลยแล้วกันครับครั้งที่20ครับ โอ้โหครั้งนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เป็นหินกังฟูแล้วก็หินลมครับ โอเคครับ ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ครั้งที่30ครับ แล้วหินน้ำมานะครับ เราไปดูนะครับว่าหินน้ำเป็นอะไรนะครับ หินน้ำนะครับ เป็นหินใช้กับการโจมตีด้วยอาวุธเพื่อรับค่าความโกรธนะครับ ก็คือยิ่งใช้นะครับ ก็จะเพิ่มค่าความโกรธเรื่อยๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ความโกรธจะเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเกิดเราใช้กับเสื้อนะครับ ก็จะเพิ่มค่าความโกรธเพิ่มเติมเมื่อถูกโจมตีนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้กับอาวุธเนี่ยครับ เราจะได้ค่าความโกรธเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดเราโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้าใช้กับเสื้อนะครับ ก็จะถูกโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ ต่อไปเลยแล้วกัน ครั้งที่40ครับผม เราได้หินลมกับหินพิษมานะครับไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับส่วนหินพิษนะครับก็จะเป็นใช้กับอาวุธนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็เมื่อโจมตีเรานะครับผู้ต่อสู้ก็จะได้รับพิษตรงนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับก็ค่อนข้างนิยมกับใส่กับอาวุธนะครับแล้วก็ถ้าเป็นดาบก็ใส่กับชุดก็ดีนะครับต่อไปครับครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยต่อไปครั้งที่50นะครับทุกคน ได้หินพิษนะครับแล้วก็ได้หินภายนอกมานะครับหินนอก กำลังภายนอกนะครับมาเรามาดูกันนะครับสำหรับหินกำลังภายนอกนะครับถ้าเกิดใช้กับอาวุธเนี่ยนะครับเราจะเพิ่ม damage นะครับถ้าเกิดเราใช้กับเสื้อเราจะเพิ่มพลังป้องกันครับอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็ใช้ได้นะครับโอเคครับต่อไปเลยแล้วกันครับตอนนี้เราไป50ครั้งแล้วผมจะเอามาอีก50ครั้งนะครับ100ครั้งใช้ทั้งหมดประมาณ 100,000 รูปีนะครับไม่ใช่อ้าวไม่ถึงครับไม่ถึงใช้ไม่ถึงแล้วได้ไม่ถึงครับเหมือนจะได้แค่วันละ100นะครับไม่เป็นไรครับผมจะซื้อไปที่30แล้วกันเพราะว่าผมเหมือนผมจะใช้ไป20ถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคครับเหลืออีก30ครั้งเนาะไปครับปึ้งได้หินภายนอกมาอีกครับ แล้วก็หินลมนะครับแล้วก็หินพวกหินชีวิตกังฟูอะไรพวกนี้นะครับถือว่าค่อนข้างได้อยู่ ป้องกันกังฟูนี่ผมไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นพวกโจมกังฟูมากกว่านะครับที่ผมจะเก็บไว้นะครับต่อไปนะครับเหลืออีก20ครั้งครับ ครั้งที่80แล้วใช่ไหม90ดีครับ90ครั้งนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับถือว่าค่อนข้างไม่ดีเลย ได้ล่าแล้วก็ภายในนะครับ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับสำหรับครั้งนี้ลองซื้ออีก10ดูวะครบยังวะจำไม่ได้ครับโอเคครบ100ครั้งแล้วครับกระเป๋าผมก็จะเต็มแล้วด้วยครับจัดสักนิดหนึ่งครับก็หินนะครับได้มาเยอะมากนะครับหินกังฟู17ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกังฟู19ครับก็พอได้นะครับแล้วก็มีหินโจม11ได้มาเมื่อกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ละก็หลักๆที่ผมจะหาเลยก็จะเป็นพวกนี้นะครับมันได้พิษมาด้วยนะหินพิษแบบขายได้นะครับผมไม่ได้เติมแบบ VIP นะครับก็ทั้งหมดสรุปแล้วนะครับอันนี้ผมมีอยู่1ก้อนนะครับอย่างละก้อนนะครับตอนแรกก่อนเปิดนะครับ100ครั้งเนี่ยผมได้หินพวกคุณสมบัติมานะครับทั้งหมดนะครับ12ก้อนนะครับพอลบตรงอันนี้ไปอย่างละ1นะครับก็เหลือ12ก้อนถือว่าคุ้มไหมนะครับก็อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคุ้มกับ เงินตรงนี้ที่ผมเสียไปหรือเปล่านะครับตอนแรกผมมีทั้งหมดเท่าไหร่วะ 900,000 กว่านะครับก็เผื่อทุกคนนะครับยังไม่กล้าลองนะครับก็อันนี้แนะนำนะครับลองตัดดูกันได้ครับกิจกรรมนี้แนะนำว่าให้ตัดไปเลยครับ100ครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะมันไม่ได้มีทุกวันนะครับกิจกรรมนี้อย่างน้อยเพื่อได้ลุ้นหินที่สูงๆนะครับใครมีทองนะครับก็สามารถทองเอาทองมาสุ่มได้นะครับเดี๋ยวผมสุ่มให้ดู10ครั้งแล้วกันทองจะได้ครบ100ในคลิปนี้เอ้ยมันขาดไป20ใช่ปะไม่เป็นไรครับลองซื้อไปสิสักโอ้ย1ครั้งมันใช้50นี่หว่าแพงอยู่นะครับแพงมากเลยใช้1ครั้งก็พอแล้วทองผมไม่มีเรื่อง เปรี้ยงได้หินลมมานะครับอันนี้น่าจะไม่ผูกปะเหลืออีก1ครั้งครับ ดูกันแล้วกันนะครับ ดูเอาแล้วกันนะครับ หินถ้าเกิดเราใช้แบบ ทองนะ ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ทองนะครับ มันจะไม่ผูกมัดนี่เองนะครับ ครั้งที่แล้วผมใช้ทองมานี่หว่า แน่นอนเลย อันนี้ต้องขอแก้นะครับถ้าเกิดเราใช้ทองนะครับ มันจะไม่บล็อกหินของเรานะครับเราสามารถขายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเงินเนี่ย มันจะผูกติดเรานะครับ ก็ขอโทษทีนะครับที่บอกผิดไปตะกี้นะ โอเคครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่การรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ากิจกรรมนี้นะครับ ดีไหม คุ้มไหมนะครับสำหรับ100ครั้ง ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นใช้แบบเป็นมีดทองนะครับ อาจจะคุ้มกว่านี้นะครับ แต่มันแพงไปสำหรับผมนะ อันนี้ผมสำหรับส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นสายฟรีนะครับ ไม่ได้เติมอะไร ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปลองตัดหินกันได้ครับ กิจกรรมนี้ถือว่าดี โอเคครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ